ดูนะครับเราจะเอา compare กับ branch นอกจาก if if else เรายังเอาไปใช้กับ loop ได้ โอเคไหม นะการที่คุณเขียนโปรแกรมให้มันวน loop เนี่ย คือหัวใจของการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ นะครับเพราะ 90% ของเวลาทั้งหมด คอมพิวเตอร์ทำงาน วนลูป จริงไหมคุณเขียนโปรแกรมให้มัน run รอบเดียวไหม ไม่คุณเขียนโปรแกรมเพื่อให้มันทำงานซ้ำแล้วซ้ำอีก นะครับนั่นคือเวลาทั้งหมดก็คือประมาณ 90% คือวนอยู่ในลูป นั้นการจะวนลูปได้ ก็คือ คุณต้องใช้ branch และ compare โอเคไหมคุณต้องใช้ branch และ compare ในการเปรียบเทียบในการวนลูปนะครับพร้อมไหม ในตัวอย่างนี้ เราจะใช้ การ ยกตัวอย่างนะครับที่เป็น summation นะ summation ของ i i เท่ากับ1ถึง10นะ x คือผลลัพธ์ x เก็บผลลัพธ์ของ summation นี้ นั้นถ้าเขียนเป็นภาษา C หรือภาษา Python มันก็จะคล้ายๆแบบนี้ก็คือ x เท่ากับ x บวก i โดยที่ x ต้องถูกล้างค่าเริ่มต้นให้เป็น0ใช่ไหมครับ นะแล้วคุณก็วนลูปนะ10รอบ โอเคไหมคุณจะวนลูปด้วยการเพิ่มค่า i เพราะ i มันเพิ่มขึ้น นะครับ i เท่ากับ i บวก1เห็นไหมนั้น x เท่ากับ x บวก i วนลูป i เท่ากับ1จนถึง10นะครับนั้นเมื่อคุณเห็น for loop แบบนี้ คุณต้องแปลให้เป็น flow chart นะครับเพราะถ้าคุณไม่แปลงเป็น flow chart คุณจะไม่เข้าใจ assembly นึกออกไหมพอคุณแปลงเป็น flow chart ได้คุณถึงจะเข้าใจ assembly นะ ค่อยๆหัด นิสัยนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ ดูนะ x เท่ากับ 0 ก็คือ การ initialize ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนที่สำคัญคือตรงนี้ i เท่ากับ 1 มันอยู่ตรงนี้ index initialize คือ i เท่ากับ 1 นะครับ เสร็จแล้วเงื่อนไขคือ i น้อยกว่าเท่ากับ 10 และ i เท่ากับ i บวก 1 ก็คือตรงนี้ index update i เท่ากับ i บวก 1 นะครับ ส่วน loop body ก็คือ x เท่ากับ x บวก i นะครับ นี่คือส่วนที่เป็น loop body โอเคไหม งั้นถ้าเราสามารถ เห็นประโยคแล้วกลายเป็น flow chart ได้ สมองเราก็จะเคลียร์มากขึ้นในการเขียนโปรแกรม นะครับ โอเคนะอ่ะเมื่อเราเห็นเป็น flow chart นี้แล้ว เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าเงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะ วนอีกแล้วมาเช็คเงื่อนไข นะครับนะ ลูปอันนี้ เดี๋ยวถ้าเราเรียนในสไลด์ถัดไป มันก็คล้ายกับ คำสั่ง while loop นะครับพวกคุณอาจจะไม่คุ้นกับ for loop ก็ได้ เดี๋ยวคุณน่าจะคุ้นกับ while loop นะครับ flow chart อันนี้ กับ while loop เหมือนกัน นะ for ก็คือ while นะครับ for loop ในภาษา C ก็คือ while loop นะครับอย่าไปเอา ภาษา Python มาปนนะ โอเคนะครับพร้อมนะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนที่เป็น assembly แล้ว นะครับ compare R1 กับ 10 ด้วยเงื่อนไข อะไรครับ greater than เห็นไหมด้วยเงื่อนไข greater than แต่ใน ตัวอย่างคือ น้อยกว่าหรือเท่ากับ อีกแล้วมันตรงกันข้ามกันอีกแล้ว นะครับเพราะถ้าตัวนี้เป็นจริง ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเท็จ ใช่ไหมถ้า i คือ r1 r1 มากกว่า 10 ก็คือตัวนี้ r1 น้อยกว่าเท่ากับ 10 ก็คือเป็นเท็จ ใช่ไหม นะ อ่ะ ก็เราต้องการให้มันวนลูป แล้วทำไมมาใช้มากกว่าล่ะ เราต้องการให้มันวน10รอบใช่ไหม ก็เพราะว่า R1 มันเริ่มต้นที่1นะครับ R1 มันเริ่มต้นที่1โอเคไหม แล้วก็มาเปรียบเทียบ มากกว่า10ไหมไม่ ก็จะทำประโยค นี้ทำประโยคนี้ แล้วก็ทำประโยคนี้ แล้วก็ทำประโยคนี้ ให้กระโดดวนกลับไปที่ label ที่ชื่อว่า for เพราะฉะนั้นกระโดดวนกลับมา เช็คเงื่อนไขอีก greater than หรือยัง โดยที่ R1 เท่ากับ R1 บวก1เห็นไหมครับ R1 ถูกเพิ่มค่าขึ้นไปเรื่อยๆ จาก1กลายเป็น2 2กลายเป็น3 3กลายเป็น4วนอยู่แบบนี้วนอยู่แบบนี้ จน R1 กลายเป็น11แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ R1 กลายเป็น11วนกลับขึ้นไปไหม วน เพราะเราอยู่ใต้ B branch อย่างไม่มี เงื่อนไข นะครับ branch อย่างไม่มีเงื่อนไข แล้วเกิดอะไรขึ้น จน R1 เท่ากับ11 11มากกว่า10ไหมครับคราวนี้ มากกว่าเป็นจริงแล้ว เห็นไหมเมื่อมันเป็นจริงให้ทำไม ให้กระโดดไปที่ n ให้ออกจากลูป ถ้าเงื่อนไขนี้เป็นจริงให้ออกจากลูป โอเคไหมครับนี่คือเอฟเฟกต์เดียวกันกับ flowchart อันนี้ เพียงแต่ การเขียนโปรแกรมใน assembly มันถ้าเงื่อนไขเป็นจริงมันจะกระโดดออก โอเคไหมมันจะตรงกันข้ามกับ ความคิดของมนุษย์นิดนึง นะครับเงื่อนไขเป็นจริงให้กระโดดออก แต่ ถ้าคุณเขียน while loop เขียน for loop เงื่อนไขเป็นจริงให้วนใช่ไหม ให้กระโดดเข้าแต่อันนี้คือเขียนตรงกันข้ามให้กระโดดออก โอเคไหมครับ